สวัสดีครับ ขอนำเสนอพรีวิวหลักสูตรการปรับเปลี่ยนธุรกิจสู่ยุคดิจิทัลครับ Digital Transformation ครับ ปัจจุบันหากองค์กรธุรกิจไม่ได้ใช้เทคโนโลยี หรือไม่ได้ปรับเปลี่ยนตัวเองให้พร้อมรับกับเทคโนโลยีที่เข้ามา ธุรกิจของเราก็จะไม่สามารถเดินต่อได้ เพราะผู้บริโภคอยู่บนออนไลน์ ดังนั้นการปรับเปลี่ยนธุรกิจแน่นอนครับในรายละเอียดของเนื้อหาของหลักสูตร ก็จะทำให้ท่านเห็นภาพว่าต้องเริ่มที่กรอบความคิดของบุคลากรครับ ที่เข้าใจเรื่องของการใช้เทคโนโลยีเข้ามาเกี่ยวข้องนะครับ มองเห็นว่าวิวัฒนาการเรื่องของเทคโนโลยีนี้เกิดอะไรขึ้น disruption ที่เข้ามาเกี่ยวข้องกับธุรกิจของเรา เกิดอะไรขึ้นกับธุรกิจของเรา หากเราไม่ disrupt ตัวเอง ก็เท่ากับเราก็ไม่สามารถที่จะก้าวไปสู่ โลกยุคใหม่ได้ เพราะผู้บริโภคมีการเปลี่ยนพฤติกรรม การดำเนินชีวิตต่างๆของเขา หรือการใช้ข้อมูลเพื่อการตัดสินใจ การหาข้อมูลต่างๆ อยู่บนออนไลน์หมดนะครับ เราจะได้เรียนรู้เกี่ยวกับวิวัฒนาการของ e-commerce ว่ามีกี่แบบ และธุรกิจของเราควรเลือกอยู่ในลักษณะของ e-commerce แบบไหนที่สอดคล้อง เราจะเข้าใจเรื่องของการใช้ข้อมูลสู่การตัดสินใจ เราเรียกว่า Big Data นะครับ การใช้ Big Data นั้นไม่ใช่เรื่องของการมีข้อมูลที่เยอะ มีข้อมูลที่มาก แต่เป็นเรื่องของการบริหารจัดการข้อมูลให้สอดคล้องเหมาะสม และสามารถนำข้อมูลที่มีอยู่ไปใช้ให้เกิดประโยชน์อย่างแท้จริงครับ ซึ่งในสุดท้ายก็จะทำให้ท่านเห็นภาพว่านโยบายของผู้บริหารครับในการกำหนดว่าองค์กรกำลังก้าวสู่องค์กรยุคดิจิทัลเป็นหัวใจสำคัญครับ และทุกคนมีส่วนร่วมกับการเปลี่ยนแปลงในครั้งนั้น transform ธุรกิจของตัวเอง หากเราทำ2จุดนี้ได้รายละเอียดของการปรับเปลี่ยนธุรกิจเพื่อก้าวสู่ยุคดิจิทัลก็จะไม่ยากครับ เพราะเทคโนโลยีสามารถหาได้แอปพลิเคชันต่างๆ สามารถหาได้ การปรับเปลี่ยนโดยที่มีผู้เชี่ยวชาญมาช่วยดูแลตรงนี้ ก็ไม่ใช่เรื่องยากครับสำคัญที่ว่าผู้บริหารเอาจริงกับเรื่องนี้มากแค่ไหน และบุคลากรพร้อมรับกับการเปลี่ยนแปลงธุรกิจสู่ยุคดิจิทัลมากน้อยแค่ไหนครับ